โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอ็คสมชื่อครับ ก็หลังจากนะครับที่พี่ได้ถามน้องๆไปนะครับว่าอยากให้พี่เล่าเรื่องเป็น EP หรือเปล่านะครับก็ได้มีน้องๆนะครับสนใจพิมพ์มาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะผมก็ได้พิจารณาแล้วว่าเดี๋ยวผมก็จะทำเป็นเรื่องเล่าเป็น EP EP เลยละกันนะครับยาวๆก็เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องตั้งแต่ตอนที่ผมแบบยังตัวเล็กๆเลยเท่าที่ผมจำความได้นะแล้วก็แบบยันปัจจุบันตอนที่ผมได้มาเริ่มทำ YouTube นี้นั่นแหละครับว่าทั้งชีวิตของผมผ่านอะไรมาบ้างก็จะอยู่ในซีรีส์นี้นะครับแต่ผมก็ยังไม่รู้นะว่าจะตั้งชื่อซีรีส์ว่าอะไรดีอ่ะก็เดี๋ยวพี่ก็จะไม่ลงคลิปทุกวันเสาร์ทุกวันอาทิตย์และเอาเป็นว่าแบบถ้าพี่เห็นแบบอุ้ยแม่งคนให้ความสนใจเยอะว่ะคนกดไลค์เยอะว่ะอย่างเงี้ยพี่ก็จะลงคลิปไวหน่อยนะเนี่ยมันก็อยู่ที่พวกเองแหละว่าอยากดูคลิปเร็วอยากดูคลิปช้าถ้าอยากดูคลิปเร็วนะครับกดไลค์ให้พี่ทุกครั้งนะครับก่อนดูคลิปโอเคผมเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังเลยแล้วกันนะครับตั้งแต่เริ่มแรกชีวิตของผมเลยคือตอนสมัยเด็กคือผมตั้งแต่ที่ผมจำความได้เลยธุรกิจแรกของบ้านของผมอะไม่ใช่ธุรกิจแรกดิคือแม่ผมอะทำมาหลายอย่างแล้วแต่ว่าเป็นธุรกิจแรกที่ผมแบบเกิดขึ้นมาแล้วก็รู้อะว่าแม่ผมทำอันนี้ก็คือขายข้าวสารครับซึ่งตอนนั้นอะผมบอกเลยว่าขายโคตรดีมันดีมากเลยนะเว้ยเพราะว่าณตอนนั้นข้าวแบบขึ้นห้างข้าวตานู้นตานี้ที่แบบอยู่ตามห้างอะสมัยนั้นมันยังไม่มีเว้ยมันก็จะมีแบบเป็นร้านแบบขายปลีกอะไรอย่างเงี้ยร้านผมจะเป็นร้านแรกๆเลยครับของจังหวัดแล้วก็ทำเลก็จะอยู่แบบแถวกับโรงเรียนแถวกับตลาดอะไรเงี้ยคือแบบทำเลทองเลยอะใครผ่านไปผ่านมาเงี้ยก็ต้องแบบซื้อข้าวร้านแม่ผมครับนั่นแหละแล้วมันก็ทำให้ชีวิตผมแบบเอาง่ายๆก็คือสบายอะอยากได้อะไรก็คือได้หมดทุกอย่างอะแบบผมเป็นลูกคุณหนูอะ <laughs> เอาง่ายๆอะแล้วก็ที่ร้านผมใช่ไหมมันก็จะมีข้าวแบบมีทุกแบบเลยมีข้าวหอมมะลิใหม่หอมมะลิเก่ากันตังชัยนาทศรีปทุมอะไรเงี้ยมีบททุกยี่ห้อแล้วก็จะเป็นร้านที่แบบร้านแรกเลยในจังหวัดคนก็จะมาแห่กันมาซื้อที่ร้านผมครับณตอนนั้นแล้วซึ่งผมก็อยากได้อะไรก็ได้หมดเลยครับตอนนั้นแม่ผมแบบไม่เคยขัดอะซื้อให้หมดทุกอย่างอะครับของเล่นผมนี่คือบอกว่าโอ้โหเมื่อก่อนผมยังมีตู้โชว์ของเล่นอยู่อันเนี้ยของเล่นก็จะเต็มตู้หมดเลยเต็มตู้ในบ้านผมเลยอะแล้วเวลามันก็จะมีแบบเด็กน้อยอะเด็กน้อยมาแบบซื้อข้าวกับแม่อะไรเงี้ยแล้วแบบเห็นของเล่นแล้วมันก็จะร้องงอแงแบบเห็นของเล่นผมอยู่ในตู้คือแบบมันเยอะไงแล้วก็แบบไม่ใช่ของเล่นแบบต๊อกต่อยนะตาม <laughs> เป็นของเล่นแบบของแบรนด์เลยของเกรดของดีๆเลยเพราะว่าป้าผมตอนนั้นเขาอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นครับแล้วเขาก็ส่งของเล่นมาให้ผมแล้วมันก็จะมีไอ้นี่อีกของเล่นเป็นเซต ของแม็กของแมคโดนัลล์ใช่ไหมเมื่อก่อนอะอาผมก็ทำงานอยู่ที่กรุงเทพแล้วคนนี้เขาก็จะส่งของเล่นเนี้ยพวกแม็กเนี้ยมาให้ผมแบบทุกเซตเลยทุกคอลเลกชันเลยซึ่งตอนนั้นใครมีของเล่นแม็กอะถือว่าแบบสุดยอดแล้วนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าสมัยก่อนอะแม็กอะต่างจังหวัดอะมันจะไม่ค่อยมีเว้ยคือมันจะมีได้อะมันจะมีแค่กรุงเทพครับต้องไปกินแม็กที่กรุงเทพอย่างเดียวครับถึงจะได้ของเล่นอย่างนั้นอะแล้วของผมอะมีเต็มเลยมีทุกคอลเลกชันเลยเก่าๆอะมีหมดเลยครับแล้วก็แม่ผมก็จะขยายสาขาด้วยนะขยายไปตอนนั้นมีอยู่3สาขามีอยู่ที่บ้านผมที่หนึ่งแล้วก็อีก2ที่แต่ว่าไปไม่รอดครับเจ๊ง <laughs> อีก2ที่คือเจ๊งครับซึ่งตอนเด็กอะผมก็ไม่รู้ไงว่ามันเจ๊งเพราะอะไรพอเราโตมารู้แล้วอ๋อผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าแม่กูเขาทำการตลาดอะไรก็ไม่รู้เว้ยอีก2สาขาที่เขาเปิดใช่ไหมแม่งห่างจากสาขาแรกอะไม่ถึง5กิโลเลย แม่กูเขาเปิดอีกสาขาหนึ่งสุดท้ายอีก2สาขาเจ๊งครับไปไม่รอดก็เหลือที่บ้านครับสาขาเดียวซึ่งตอนนั้นบอกเลยว่าขายดีขายดีจริงแถวๆนั้นที่ผมอยู่ใช่ปะมันก็จะมีแบบเป็นตลาดด้วยเว้ยเป็นตลาดเพชรไพบูลย์ซึ่งถ้าใครอยู่จังหวัดผมนะจะรู้จักครับตลาดเพชรไพบูลย์ณปัจจุบันนี้เขาก็จะสร้างใหม่จนเป็นแบบศูนย์อาหารใหญ่ๆเลยใช่ไหมก็จะมีห้างมีโลตัสอะไรอย่างงี้ด้วยแต่ว่าสมัยผมนะตอนนั้นอ่ะมันไม่ใช่อย่างนี้เว้ยคือมันจะเป็นร้านกว้างๆเลยปุ๊บแล้วมันก็จะมีเป็นแบบเต็นท์งานวัดอะกางเอาไว้แล้วก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าครับมาขายเต็มเลยก็คือในตลาดนั่นอะประมาณ 90% ซื้อข้าวจากบ้านผมหมดเลยเว้ยซึ่งผมเวลาผมไปตลาดอะพวกพ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะรู้จักผมหมดเลยเว้ยเขาก็จะพูดเฮ้ยนี่หรือว่าลูกเจ๊นี่หรือว่าลูกเจ๊อะคือแบบเขาจะรู้จักแม่ผมกันหมดเลยครับซึ่งตอนนั้นกูแบบกูโคตรดังอะไอ้เหี้ยมันกูเป็นลูกคุณหนูอะ <laughs> ตอนนั้นกูแบบชีวิตแม่งโคตรสบายสบายจัดเลยตอนนั้นอะนั่นแหละครับแล้วแม่ผมก็ทำธุรกิจเนี้ยทำขายข้าวเงี้ยเรื่อยมาขายดีตอนนั้นขายดีจัดเลยก็คือแม่ผมอะก็คือเอาง่ายๆอะผมเห็นเงินแสนอะตั้งแต่แบบผมแม่งอยู่อนุบาลเนี่ยยังไม่เข้าอนุบาลเลยคือผมเห็นแม่ผมนับเงินอะเป็นแสนเป็นล้านอะคือแบบตั้งแต่เด็กเลยอะนั่นแหละก็คือแบบแม่ผมจะขายแบบถ้าแบบสมัยนี้เขาก็จะเรียกวิธีการว่า shop เขาเรียกว่าอะไรวะ dropship ก็คือจะมีคนมาสั่งข้าวจากบ้านผมแบบเป็นกระสอบแบบว่าเป็นกระสอบใหญ่นะกระสอบละประมาณ49โลอ่ะเป็นกระสอบใหญ่เลยก็ประมาณ200กว่ากระสอบอะไรเงี้ยเป็น100กระสอบอ่ะแล้วแม่ผมก็จะไปสั่งจากโรงสีอ่ะแล้วก็ให้โรงสีมาส่งอ่ะแล้วพอโรงสีมาส่งปุ๊บแม่ผมก็นั่นแหละเอาที่สั่งมาจากโรงสีอ่ะไปขายอีกทีครับก็จะได้กำไรต่อๆกันมาครับไม่ต้องทำอะไรเลยแค่แบบรับออเดอร์มาแล้วก็ไปสั่งซึ่งวิธีการเงี้ยเขาก็จะเรียกว่า dropship ครับก็ถ้าสมัยนี้นะเขาก็จะเรียกคล้ายๆกับว่า dropship คล้ายๆกันครับประมาณนั้นเลยไม่ต้องลงทุนอะไรมากเลยแค่ไปรับออเดอร์มาแล้วก็ไปสั่งแล้วก็เอาไปส่งลูกค้าครับตอนนั้นแบบผมก็เห็นแม่ผมรับเงินแม่งเป็นแสนนะเป็นแสนเป็นล้านนะผมเห็นตั้งแต่เด็กอะเห็นเงินนะ แล้วมันก็โอ้เหี้ย แม่งตอนนั้นแบบชีวิตแม่งโคตรสบายและแบบลูกคุณหนูจัดมีคนคอยใส่เสื้อผ้าให้มีคนคอยป้อนข้าวมีคนคอยแต่งตัวให้คือมีคนคอยทำการบ้านให้ทำให้ผมหมดทุกอย่างโดยที่ผมแบบไม่ต้องทำอะไรเลยอะตอนนั้นอะชีวิตแม่งโคตรแสนสุขสบายเลยเท่าที่ผมจำความได้นะตอนเด็กตื่นมาก็ไม่ทำอะไรเลยครับดูการ์ตูนวันๆดูทีวีดูการ์ตูนอย่างเดียวซึ่งตอนนั้นตอนเด็กก็ยังไม่ได้ค่อยได้เข้าร้านเกมเท่าไหร่นะ ยังไม่รู้จักเกมครับตอนนั้นสมัยนั้นยังไม่มีแล้วตอนสมัยก่อนบ้านผมอะมันก็จะมีแบบเป็นกระสอบข้าวใช่ไหมมันก็จะวางกันเป็นตั้งๆเว้ยผมก็ชอบไปเล่นบนกระสอบข้าวครับขึ้นปีนไปเล่นซึ่งสมัยก่อนมันจะเป็นกระสอบแบบผมบอกไม่ถูกมันเป็นกระสอบแบบซึ่งมันไม่ใช่แบบสมัยนี้ที่เป็นพลาสติกอะมันเป็นแบบกระสอบอะกระสอบเป็นเขาเรียกว่าผ้าอะไรไม่รู้ผ้าป่านหรืออะไรสักอย่างนี่แหละเป็นสีน้ำตาลแบบนั้นแหละผมก็ชอบขึ้นไปนอนเล่นข้างบนเว้ยคือแบบคุกคีกับข้าวสารอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เด็กอะดูข้าวก็เป็นนะสมัยก่อนอะตอนเด็กอะผมก็ดูข้าวเป็นนะแบบสีอย่างนี้ก็คือข้าวหอมสีนี้ข้าวกันตังดมกลิ่นอะไรเงี้ยดูเป็นหมดเลยตอนนั้นอะ <laughs> แบบอยู่กับข้าวคุกคีกับข้าวมาตลอดครับแล้วก็พอถึงช่วงที่ผมแบบเข้าอนุบาลเฮ้ยมันเขาเรียกว่าเข้าอนุบาลวะไม่ใช่อนุบาลนี่แบบก่อนที่จะเข้าอนุบาลนะเขาเรียกว่าอะไรอะเตรียมเหรอเตรียมเข้าอนุบาลมั้งนั่นแหละนั้นผมก็จะเข้าไปโรงเรียน มันชื่อว่าโรงเรียนอะไรวะอนุบาลบันไดอิฐซึ่งผมเอ่ยชื่อได้นะเพราะว่าไม่มีอะไรกับผมโรงเรียนนะเวลาผมไปโรงเรียนใช่ไหมด้วยความที่แบ่งบ้านตัวเองของเล่นเยอะไงผมก็แบบจะเอาของเล่นไปเลยทุกวันเอาไปโรงเรียนแม่งทุกวันแล้วผมแบบไม่ได้เอาแบบตัวเล็กๆตัวเท่านี้ไปนะกูเอานี่เลยปั๊บโอ้โหตัวใหญ่ๆอ่ะหุ่นยนต์นะกูเอาแบบหุ่นยนต์นะไปทุกวันเลยครับแล้วก็แบบไม่ซ้ำเลยนะแต่ละวันนี่คือไม่ซ้ำอ่ะคนอื่นนะเอาของเล่นมาแบบอันเท่าเนี้ยใช่ไหมกูนี่ล่อลี่เลยครับขนาดนี้เลยหุ่นยนต์แบบคล้ายๆแบบทรานส์ฟอร์เมอร์อ่ะซึ่งตอนนั้นมันยังไม่มีไงมันเป็นหุ่นยนต์คล้ายๆกันกูเอามาแบบขนาดนี้เลยแบบโหตัวใหญ่อะกูเอาไปโรงเรียนเพื่อนนี่แบบโหแบบโหแอ็คแม่งของเล่นโคตรเยอะเลยว่าเอามาแบบไม่ซ้ำกันเลยอะกูไปโรงเรียนทีเงี้ยเพื่อนๆก็จะแบบตื่นตาไงตื่นตาตื่นใจว่าเฮ้ยวันนี้แอ็คจะเอาของเล่นอะไรมาวะเฮ้ยวันนี้มันจะเอาอะไรมาวะวันเนี้ยโหกูแบบชีวิตแม่งโคตรเฟี้ยวอะสบายสุขแสนสบายจัด <laughs> และแม่ผมก็ขายข้าวเงี้ยเรื่อยมาครับจนกระทั่งผมอยู่ป.2 ครับอันนี้พ่อผมเขาก็ไม่อยู่แล้วไม่ได้ตายนะ <laughs> พ่อผมไปทำงานที่ญี่ปุ่นครับไปทำงานกับพี่สาวเขาผมก็อยู่กับแม่2คนครับแม่ผมเขาก็ต้องทำงานด้วยแล้วก็ต้องแบบเลี้ยงผมด้วยเงี้ยเพราะช่วงนั้นมันอาจจะเป็นช่วงปิดเทอมเขาต้องเลี้ยงผมไงแล้วก็ช่วงเปิดเทอมเงี้ยผมก็ไปเรียนปกติใช่ไหมแล้วพอคราวนี้มันช่วงปิดเทอมเขาก็แบบไม่มีเวลาดูผมเว้ยแม่ผมก็จับผมนี่แหละไปร้านเกมครับเอาไว้ง่ายตอนแรกกับผมที่ติดเกมได้อะไม่ใช่เพราะว่าผมแบบทะเยอทะยานที่อยากไปเล่นเกมเองนะเพราะแม่กูนี่แหละ <laughs> แม่กูได้เหมือนแบบขี้เกียจเลี้ยงกูบ้างหรือว่าอะไรเงี้ยเขาเลยจับผมอะไปปล่อยไว้ในร้านเกมครับแล้วก็ให้ไปนั่งเล่นเกมตากแอร์อยู่เฉยๆครับซึ่งตอนนั้นมันก็เป็นจุดเริ่มต้นครับที่ทำให้ผมเล่นเกมหรือติดเกมมาถึงทุกวันนี้เว้ยแล้วก็น้องๆถ้าเคยฟังเรื่องเล่าของพี่เก่าๆนะสมัยเด็กนะมันก็จะมีเพื่อนพี่อยู่คนนึงครับที่ชื่อว่าไอ้นายแต่ว่าก่อนที่พี่จะรู้จักกับมันนะเชื่อไหมพี่โดนรับน้องเว้ยโดนพวกมันนะพวกที่ร้านเกมอะรับน้องครับโดยการที่ให้ผมแต่ว่าพี่ยังไม่เล่าใน EP นี้นะครับเดี๋ยวไปต่อใน EP หน้าก็อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าอยากฟังคลิปไวๆนะครับช่วยกดไลค์มาคลิปนี้ขอ 2,000 ถ้าถึง 2,000 ปุ๊บเดี๋ยวพี่จะตัดคลิปแล้วก็ลงเลยครับผมโดยที่ไม่รอกูไม่รอวันอาทิตย์แล้วว่าคือถ้าถึง 2,000 ปุ๊บก็เดี๋ยวก็จะลงคลิปเลยอยู่ที่พวกมึงแล้วนะครับว่าอยากฟังคลิปไวหรือว่าอยากฟังคลิปช้าก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่ EP หน้าผมบอกเลยว่า EP หน้าเนี่ยมีการรับน้องด้วยครับก่อนที่มาผมจะรู้จักกับพวกมันโดนรับน้องเลยครับโอเคผมบ๊ายบายยาฮู